สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเราจะมาใช้ ผงซักฟอกอเนกประสงค์ PURE เนี่ยครับล้างห้องน้ำครับอันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูคราบนะครับ ดูคราบของเขาครับ แล้ว ผมจะถ่ายตอน ตอนหลังนะครับ เมื่อเราล้างแล้วเป็นยังไงนะครับ เรามาชมกันเลยครับ นี่ห้องน้ำโบราณครับห้องน้ำเก่าๆนะครับ เราจะใช้นะครับ อ่า PURE เนี่ยครับ ล้างครับ เราจะใส่ไปประมาณ พื้นที่ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ สามตารางเมตรนะครับ เราใส่เข้าไปเลยทั้งหมดนะครับ นะครับ อ่าหนึ่งช้อนครับอ่าเราออกไป เสร็จแล้วเราก็ ใช้น้ำ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ อย่างนี้ ตีครับตี มันไม่ต้องไม่ใช่อย่างอื่นครับเพราะแบบนี้มันไม่กัดมือนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ผมซักฟอกแบบนี้ไม่กัดมือ เรามาดูกันเลยครับ ว่าเราจะทำกันอย่างไรครับ ครับครับแล้วครับ นี่ ผงซักฟอกหนึ่งฝานี่ยังเหลือนะครับ <laughs> ผมว่าสักครึ่งฝาก็น่าจะพอครับ เอาละครับ ผมก็จะล้างแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกันครับ ว่า จะสะอาดไหมครับ นี่ผมไม่ได้ทิ้งไว้นะครับ ถ้าทิ้งไว้สักสิบนาทีนะน่าจะสะอาดนะดูครับ นี่ผมไม่ได้ทิ้งนะครับผมรีบทำแล้วนะครับ ดูมาดูว่าเขาจะสะอาดขึ้นไหม ห้องน้ำโบราณนะครับ ปิดไปครับ ผมใช้ไปหนึ่งช้อนนะครับท่านผู้ชม หนึ่งช้อนนี่ก็ ยังเหลือครับ ไม่ทิ้งครับเดี๋ยวก็เอาไปใช้อย่างอื่นครับ เอาไปขัด ไปขัดอย่างอื่นครับเดี๋ยวคิดดูก่อนครับเก็บไว้ครับ เราจะทิ้งไปก็เสียดายครับ นี่ครับถือว่า ถือว่าเขาสะอาดขึ้นนะครับท่านผู้ชม ครั้งก่อนเราก็เคยใช้เป็นเพศ สารเคมีนะครับเพราะว่า สารเคมีอันตรายครับต้องใส่ถุงมือ แต่นี้เราไม่ต้องใส่ถุงมือครับไม่อันตรายนะครับ ก็ นี่นะครับท่านผู้ชม ยี่ห้อนี้แหละครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ เนกประสงค์ครับล้างรถได้ครับ ซักผ้าซักมือได้ทุกอย่างครับ อเนกประสงค์นะครับท่านผู้ชม <laughs> ทำได้ทุกอย่างครับ เท่านี้ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่า เขาสะอาดขึ้นนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยครับจะได้ มีคลิปใหม่ๆและ ได้เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ ทดลองใช้ดูนะครับท่านผู้ชม หาซื้อได้ง่ายครับ ตัวแทนทั่วประเทศครับ <laughs> หรือถ้าไม่มีก็สั่งมาที่ผมก็ได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ